อันนี้เป็นเรือมังมังกือเอ้ยเรือมังกรไม่ใช่ ของ โรงเจฮกง่วนตัวฮกง่วนตัวจริงๆด้วย ก็ มี บรรดาผู้ใจบุญ หรือ อีกในหนึ่งคือ คนว่างงานอะไรประมาณใจบุญนะใจบุญเอาเป็นว่าใจบุญ ก็มา ที่ฮกง่วนตัว ที่นี่เห็นดีอยู่คือ เลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีน คือ เอาอาหารมาเสิร์ฟห้าอย่างหกอย่าง แล้วก็ ไปตักข้าวมา แล้วก็มานั่ง รับทาน ที่ลุงใหญ่ไปตามที่ต่างๆบางแห่งนี่ ก็เห็นว่า บางครั้ง ให้ตัก ตักราดข้าวฮะตักราดข้าวมาเลย แล้วก็บางครั้งก็มี มีพนักงานหรือว่ามีผู้ใจบุญ หรือคนว่างงานเอ้ยไม่ใช่เอาเป็นผู้มีจิตศรัทธาแล้วกัน ก็มายืน คอยจัดแจง ตักอาหาร ให้กับ บรรดา สมาชิกผู้บริโภค ประดุจว่า แผ่ ส่วนกุศล หรือแบ่ง หรือไปรับ ส่วนบุญ ที่นี่ก็มีมหรสพสมโภช เอ่อ มีเครื่องฉายภาพยนตร์มีภาพยนตร์ต่างๆฉายให้ดูตอนกลางคืน ให้สมกับที่เป็น ผู้สนับสนุน ให้เครื่องฉายภาพยนตร์ต่างๆนี่ ยังอยู่ ยังอยู่ได้นะเพราะว่าสมัยนี้ก็คนก็ดู ดูจาก YouTube ขนาดแผ่นซีดี ก็ยังไม่ค่อยมีคนดูแล้วเลย อันนี้เป็นเครื่องบ่งบอกให้ทราบว่านะฮะยังมีบุคคล อีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง ยังอนุรักษ์ของเก่าอยู่เอาเป็นว่าอนุรักษ์ของเก่า แต่ถ้าคนอื่นจะคิดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็มีบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่ ยังมีความเชื่อ มี การนับถือ ในลักษณะนี้อยู่ซึ่ง ก็คงอยู่ทั้งแถวแถวเอเชียนี่แหละครับส่วนใหญ่ อยู่แถวเอเชีย พวกนี้ไว้ใจ มากนะคือกุญแจรถนี่ ดูฮะ ไม่ออกเลย ต่อไปก็น่าจะเป็นอย่างนี้ประเทศไทยเนี่ยกุญแจรถไม่ออกฮะ ดูไม่ดู ไม่ออก นี่อยู่ สองแล้วนะ เออ อันนี้ให้ดู ส่วนใหญ่ไม่ไม่เอาออก ส่วนใหญ่ก็ยังยังอยู่ ลักษณะที่ว่า อืม ไว้ใจ เหมือนกับ เออบางคนก็ว่ามักง่ายแต่คงไม่ใช่เขาคง เขาคงไม่ไม่เชื่อว่า คนที่มาทำบุญในลักษณะมีจิตใจดีๆอย่างนี้คงไม่มีขโมยนะคงไม่มี ก็คงคิดอย่างนั้นแต่ความจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ให้ดูครับบริเวณ ข้างในศาลไม่ค่อยมีอะไร เท่าไหร่ ไม่มีจุดธูปแล้วนะที่นี่เจริญ ไม่ค่อย ธูปให้เอาไปปักที่อื่น เพราะว่า เนี่ยให้ไปปักแถวแถวเนี้ยเพื่อ คือให้ไปปักที่โล่งแจ้ง ถ้าไม่งั้น ถ้าไม่อยู่ที่โล่งแจ้งก็จะทำให้ เอ่อ ผู้บริโภคในปอดเสีย ได้ ปอดเสียเหมือนกับ หมอพูดว่าเหมือนคนสูบบุหรี่ คนสูบบุหรี่ คนสูบบุหรี่นี่ก็ต้องสิบห้าปีนะ หรือว่าฟันธูปเนี่ยก็ต้องสิบห้าปี สิบห้าปีที่ไม่เข้าใกล้อ่ะ ถึงจะได้ ถึงจะได้นะครับ ได้หาย จากปอดดำ แม่เบาะรถนี่ชอบจริงๆ นั่ง ไม่ร้อนก้นลมซอกซอนเข้าไปเนี่ยก้นไม่เปียก ไม่เปียกเหงื่อ ไม่ร้อนน่าใช้มาก เนี่ยติดกันเยอะเลยสองสองร้อยกว่าบาทน้องเห็นได้ยินว่าสองร้อยกว่าบาทเดี๋ยวลุงใหญ่เอามั่ง อันนี้ขี่ทางไกล ถ้าขี่ทางใกล้แค่นั้นแหละขี่ทางไกลดี อืม คนก็เข้าไป เข้าไปเรื่อยๆแล้ว เข้าเรื่อยๆ อาหารที่นี่เสิร์ฟดี ครับเสิร์ฟดีมาก มีพนักงานเยอะเลย ที่โรงเจ จ้างมา พวกนี้จ้างมานะ พวกคนเสิร์ฟอาหาร ผมก็ซูมให้ดูบรรดาเท่านั้น อันนั้นเป็น บุค บุคคลชั้นสองนะฮะ คือ เขาจะไปทานอาหารอยู่ด้านหลัง เขาเป็นคนชั้นสอง หรือ เรียกง่ายๆคือชั้น B ชั้น B คือชั้น ชั้น อาหารนะฮะ อาหาร B คือ นี่ภรรยา ไปเตรียมไว้แล้ว ไปเตรียมไว้ให้สามีแล้ว ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับ โดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุก ปราณบุรี ครับ ขอบคุณมากครับ